อืมครับ จานใหญ่จานเบ้อเร่อเลยนะเข้านะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยครับวันนี้อยู่ในช่องกอล์ฟ Channel นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับกอล์ฟ Channel จะพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับมากินเป็นเมนูนะครับผัดคะน้าหมูกรอบแล้วก็ตามด้วยไข่ดาวนะครับหมูกรอบทำเองนะครับน้ำซุปทำเองนะครับข้าวหุงเองเออนะครับนะครับก็ก่อนอื่นนะครับที่จะไปรับชมนะครับกอล์ฟ Channel ก็ต้องฝากช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนทั้งหมดให้กับช่องกอล์ฟ Channel ให้ถึง หนึ่งแสน subscribe นะครับเดี๋ยวกอล์ฟ Channel จะมาทำการ แจกเสื้อนะครับช่อง YouTube กอล์ฟ Channel นะครับ หนึ่งพัน ตัวนะครับให้แบบพี่น้องฟรีๆเลยนะครับเดี๋ยวใครที่อยากเห็นรูปแบบเสื้อนะครับเดี๋ยวกอล์ฟ Channel จะขึ้นให้ดูเลยนะครับ ก็จะมีสีขาวนะครับสีขาวกับสี ดำนะครับ <laughs> ก็ ส่วนนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่มีความคิดเห็นนะครับหรือชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ยังก็ต้องฝากช่วยกันกดแชร์นะครับถ้าใครมีความรู้สามารถมาแบ่งปันความรู้นะครับตรงด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับก็ พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องนะครับท่านไหนที่กำลังนะครับนั่งทานข้าวตอนเย็นกันอยู่นะครับก็เดี๋ยวเรามานั่งทานเป็นเมนูนะครับผัดคะน้าหมูกรอบไข่ดาวด้วยกันนะครับนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะครับ คำแรกกันเลยนะครับ นี่นะครับคำแรกนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทำหมูกรอบเองนะครับมันจะกรอบไหมนะครับ กรอบต้อง ฟันต้องร่วงนะครับเอ้ยไม่ใช่ อืม พ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะครับที่ กำลังรับทานข้าวตอนเย็นกันอยู่นะครับเดี๋ยวเรามานั่งทานข้าวด้วยกันครับ เรามานั่งพูดคุยด้วยกันครับ วันนี้ เป็นรายการแรกนะครับ ที่มาพูดคุยนะครับ ก็ ก็เป็นนะครับตอนนี้ก็พี่เรามี Facebook Fanpage นะครับชื่อกอล์ฟ Channel นะครับเดี๋ยวกอล์ฟ Channel จะขึ้นบาร์ตรงนี้ให้เลยนะครับ ก็เข้าไปกดติดตามนะครับช่อง Facebook Fanpage แล้วก็ TikTok กอล์ฟ Channel กันด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกับช่องกอล์ฟ Channel กันด้วยนะครับไปกินข้าวกันนะครับ อืม ช่วงนี้นะครับตอนเช้าไม่ได้ถ่ายครับ เพราะตอนเช้าก็เพียงก็ต้องมีการตัดต่อคลิปนะครับก็ รับงานมาครับตรงเวลาต้องส่งงานตรงเวลานะครับ อือหือ ก็ถ้า จบจากการตัดคลิปนะครับก็เนี่ยมีเวลาก็แบบนี้เลยนะครับ จะถ่ายคลิปแล้วก็ตัดลงช่อง YouTube ของตัวเองเหมือนกันนะครับก็จะมีรายได้หลายช่องทางนะครับ ทั้งงานรับงานตัดต่อนะครับแล้วก็ทั้งงาน YouTube ตัวเองงาน Facebook แฟนเพจงาน Tiktok ของตัวเองนะครับตัดลงไปเลยนะครับตัดมั่วซั่วนะครับ ฟังฟังได้ก็ฟังนะฟังไม่ได้ก็ปิดนะครับหยอกเล่นนะครับ อือหือ อือหือ มาพูดถึงเรื่องน้ำมันกันบ้าง <laughs> มันพวกนี้ก็ขึ้นอีกหนึ่งบาทนะครับดีเซล ขึ้นหนึ่งบาทนะครับส่วนแก๊สโซฮอล์ก็ ราวๆก็ประมาณห้าสิบบาทแล้วนะครับ ทำไมน้องครับคิดยังไงนะครับกับราคาน้ำมันและค่าครองชีพคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โควิดหายนะครับ ค่าครองชีพขึ้นค่าแรงไม่ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ <laughs> อืม ไข่ดาวนะครับสองฟองนะครับทอด ฟองเดียวไม่อิ่มนะครับ ช่วงนี้จะกินเยอะนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องใช้พลังนะครับและสายตาในการ จ้องมองคอมพิวเตอร์นะครับ อืม น้ำซุปนะครับ มาเยอะนะครับ น้องที่ทานข้าวตอนยังกันอยู่ครับ เรามานั่งทานข้าวด้วยกันนะครับ ถ้าพูดภาษาเหนือนะครับมันก็มีหลายภาคนะครับที่จะ ฟังไม่ออกเนาะแต่ไม่รู้ว่ายุคนี้คนจะฟังออกไหมนะครับ ก็มันก็มีทั้งใน TikTok เนี่ยเขาก็พูดภาษา พื้นบ้านตัวเองหมดนะครับ มีข้อพิพาทครับที่ลืมคำพูดของตัวเองนะครับพูดภาษาภาคกลางนะครับไม่พูดภาษาต้นกำเนิดนะครับ หยอกเล่นนะครับ อืม ก็ไม่อยากรู้ว่าแต่ละภาคอากาศเป็นยังไงนะครับ เหนือกลางอีสานใต้อยากรู้ครับว่าแต่ละภาคอากาศตอนนี้เป็นยังไงนะครับคอมเมนต์ พูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ วัน วัน วันวันไหน วันพรุ่งนี้นะครับ คลิปนะครับทานหอยของช่องกอล์ฟ Channel จะถูกปล่อยนะครับเฮ้ย ไม่ได้สิ จะถูกปล่อยนะครับ วันพรุ่งนี้ตอนแปดโมงเช้านะครับ เฮ้ย คลิปนี้มันทีหลังเนี่ย บ้าจะพูดจริงอืม อืมครับ จานใหญ่จานเบ้อเร่อเลยนะเข้านะ อร่อยนะครับอร่อยจริงๆเพราะฉะนั้นต้องใช้พลังนะครับพลัง พลังสมองสายตานะครับ หูนะครับต้องใช้พลังงานเยอะนะครับเพราะว่าหูฟังตาดูนะครับ นี่ อืม อืม แต่ละภาคอากาศยังไงนะครับ บอกกันหน่อยนะครับ ที่นี่ร้อนนะครับ อืม กินจุนะครับ อืมอืม อร่อยนะครับ อันนี้เปิดร้านอาหารนะครับ ชื่อร้าน แดกได้ก็แดกเด็ก อืม นี่คือนะครับรายการแห่งใหม่ในการงัดนะครับ งัดนะครับรายการงัดนะครับ งัดไปงัดมาครับพอจะหมดนะครับ อืม รายการงัดนะครับ รายการงัดความอร่อย ที่ไม่เหมือนใคร อืม ตอนนี้นะครับ อืม งับงับงับ อืมอืม อืม บอกแล้วครับต้องใช้พลังงานจริงๆนะครับ หมดจนได้นะครับ อืม อืม เต็มปากเต็มคำครับ ไข่ครับนี่ไข่ ครับ อืมมีโทรศัพท์เข้าอยู่แล้วนะครับ เข้าแล้วครับ อืม เอาเอาเอา หมดจนได้ครับตอนนี้นะครับ ทานน้ำหมดตุดคอนะครับ หมดจนได้หมดเกลี้ยงเลยครับไม่เหลือครับ แต่ สถานีความอร่อยครับนี่เลยนะครับ ฝากกดไลค์ครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจกับช่องกอล์ฟ Channel นะครับทานหมดนะครับวันนี้ครับ เมนูสถานีความอร่อยต้องยกให้สิบนิ้วนะครับ หมดแล้วนะครับตอนนี้ คลิปนี้ไม่มีการตัดนะครับ ให้ทุกท่านนะครับเป็นคนตัดสินนะครับ การกินเอานะครับ อ่า ก็เป็นว่านะครับเราจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปของช่องกอล์ฟ Channel ครับในรายการกินจุนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้กับช่องกอล์ฟ Channel กอล์ฟ Channel จะกลับมาลงคลิปทุกวันครับจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับไม่มีวันหยุดราชการนะครับจะลงคลิปทุกวันนะครับ วันไหนที่คลิปสอนโปรแกรมก็จะลงทุกวันนะครับวันไหนทานคลิปกินก็จะค้าค้าคลิปกันนะครับก็ใครที่มีความคิดเห็นนะครับยังไงสามารถคอมเมนต์บอกตรงล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับอยากให้กอล์ฟ Channel ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับหรือกรอก Google Form เข้ามาได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็พี่ต้องกราบขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ